อืม อืมพอจอยเจ้าอ้อยหุ่นให้เจ้าของหุ่นมานั่งพี่ <laughs> มีคนเออปุ่นปุ่นลูกเคยหุ่นมามานั่งเออ เจ้าของบ้านเพิ่นตัว บ้านไผบ้านมัน เออ เรามาแย่งเอาบุญเพิ่น อืม จักโมงสองโมงโมงเท่าไหร่วะ
สามโมง
เออนี่นี่เจ้าของตัวจริง อ้าว
อืม
<coughs> เอากะขอเวลาอีกจักเล็กๆน้อยๆนะ เออเพื่อเป็นการ เพิ่มเติมเสริมบุญให้แก่พวกเราทั้งหลาย โดยเฉพาะ ผู้เป็นเจ้าของผู้เป็นเจ้าภาพนี่แหละ ของลูกตัวเนาะพ่อไทยเนาะ ของลูกเขยลูกสาวเนาะเออ ได้
เป็นผู้เฝ้าเป็นผู้เบิ่งให้เบิด
อืม ผู้เฒ่าเป็นคนใส่ <laughs> เป็นคนถูกใส่ ได้จัดการจัดงานทำบุญ สวนว่าอะไรสวนสวนผลไม้ เป็นหม่อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดจักเทื่อได้หม่องนี้ได้ทำบุญจักเทื่อ
บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
ตั้งแต่มาอยู่เนาะ เออ บ่ได้เฮ็ดบุญจักเทื่อ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำของผู้ที่มี สติมีปัญญามีความฉลาดนะผู้เจ้าเพิ่นว่าผู้มีปัญญา ไปอยู่ไสก็ตามนะไปอยู่หม่องใดก็ตาม ไปอยู่หม่อง ที่ใดก็ตาม ผู้ที่มีสติปัญญาเป็นผู้บ่ประมาท ในการเป็นอยู่นะหม่องนี้ก็ถือว่าเป็นหม่องประกอบสัมมาอาชีพของเฮา เป็นหม่องทำมาหากินนั่นล่ะอย่างนั้นก็ได้ หม่องอยู่หม่องอาศัยสร้างเครื่องอยู่เครื่องอาศัย แต่ว่าเฮาเห็นในลักษณะที่ว่าเป็นการสร้างเครื่องไปเครื่องพาไปเครื่องอาศัยพาไป ในภพในภูมิทั้งหน้าพุ่นล่ะ เฮาเกิดมาเนี่ยก็ มีการแสวงหาอยู่สองอย่าง แสวงหาอย่างหนึ่งก็คือการทำมาหากินเลี้ยง โดยอาชีพต่างๆเลี้ยงเจ้าของเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงหมู่เลี้ยงพวกนะมันเป็นการ ทำประโยชน์ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือการทางสร้างทางสร้างทางหรือว่าสะสม สิริสะสมมงคลสะสมอริยทรัพย์ทั้งหลายเพื่อไปสู่ภพภูมิทั้งหน้าประโยชน์ในโลกหน้า ประโยชน์ในโลกหน้าต้องสร้างควบคู่กันไปในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ในขณะที่เรามีกำลังวังชาอยู่นี่ล่ะ เฮ็ดควบคู่กันไป บางคนก็อาจจะบ่คิดปานใดบ่คิดปานใดในในในประโยชน์ในโลกหน้านะ มีอยู่ในคนบางคน เมาเมาเมาแต่สร้างประโยชน์ในโลกนี้ หลายเกินไปจนลืมคิดถึงประโยชน์ในโลกหน้า จังว่าเมื่อวานมีโยมคนหนึ่งอยู่มาอายุเก้าสิบปี อายุเก้าสิบปี เป็นคนรู้คนขยันสะสมทรัพย์สมบัติไปหลาย ว่าจะเห็นไว้เพื่อ ลูกเพื่อหลานเพื่อผู้นั้นผู้นี้ต่อมาลูกตาย ลูกตายลูกก็ได้นิสัยคือคือพ่อคือแม่น่ะเมาคือกันเมาแต่ หาอยู่หากินนะจนจนบ่ค่อยได้สนใจใส่ใจใน บุญในกุศลปานใดแต่ว่าก็เป็นคนบ่ดื้อดอกแต่ว่าขยันขันแข็งหาอยู่หากินก็ได้มาอยู่ดอกว่า เป็นคนมีฐานะร่ำรวยมี เงินมีทองพอได้อยู่ได้กินอยู่ อยู่ไปยังเราตายลูกชายตายก่อนแม่ ตายอาตมาถามเบิ่งว่าเป็นจังไดล่ะเพิ่นเขาวัดเขาว่าทำบุญทำทานนี่บอกก็บ่ปานใดว่าซั่นผู้ตายไปนั่นก็ได้ นิมนต์อาตมาไปเทศน์งานศพนะ ไปเทศน์งานศพแต่ว่าตอนอ่านประวัติก็อ่านหลายอยู่นะว่าทำบุญหลายแต่ว่าถามถามภายในนะบ่ปานใดว่าซั่น มีแต่หาอยู่หากินแล้วตาย ตายตายไปก็ไปงานศพก็ไปเทศน์นั่นล่ะก็ว่ามันแล้วไปแล้วบัดบ่บางเร็วมานำมาฮอดวัด อืมว่าว่ามีปัญหาว่าซั่นอาจารย์เทศน์มีปัญหา เทศน์มีปัญหาคือมันมันถือว่าซั่นซะถือหม่องเพิ่นเฮ็ดถือหม่องเพิ่นเป็นอยู่ว่าซั่นซะ ผู้ตายก็บ่ได้เจาะจงบ่ได้เจตนาหรอกก็เทศน์ไปตามเรื่องตามราวนะมันแม่นว่าซั่น มันแม่นความอาจารย์ว่าบ่สวงบ่เศร้า บ่สวงอยากมาทำบุญเพิ่มอีกว่าซั่นก็เลยมาทำบุญต่อ ก็สิมาก็มีเหตุที่ล่ะผู้ตายไปนั่นน่ะตายแล้วว่าจะแม่นสิแล้วว่าซั่น ว่าจะแม่นสิแล้วรถมาเข้าฝัน เข้าฝันผู้หนึ่งก็บ่พอเข้าฝันลูกสองคนก็สิคิดแฮงก็สิตื่นแฮงติล่ะอาตมาเทศน์ไปตอนนั้นก็บ่ปานใดดอก แต่มาเข้าฝันนี่ที่ละเทศน์นี่ตื่นแฮง มาเข้าฝันลูกสาวลูกชายว่า หนาวว่าซั่นหนาว หนาวบ่มีเสื้อมีผ้านุ่งว่าซั่น หนาวบ่มีเสื้อมีผ้านุ่ง เขาผู้หนึ่งกับบ่ปานใดเขาผู้สองฝันผู้สองตื่นเลยเลยมาถามอาตมาเลยมาหามันเป็นไปได้บ่จังแล้วอาตมานอนหลายบ่จักว่าซั่น นอนหลายได้ฝันหลายบ่บ่จักดอกเจ้าก็ได้ว่า มันจะก็บ่แม่นดอกว่ามันคือได้ว่าซั่นเป็นหยังแต่เราอยู่เราก็บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดว่าซั่น บ่ค่อยได้ทำบุญทำทานปานใดเมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาอยู่หากินว่าซั่น เอออาตมาก็จักแล้วแล้วสิแม่นอยู่บ่จักดอกว่าว่าซั่นก็เลยเฮ็ดไปเพราะสำบายใจว่าซั่นซะ มาเฮ็ดให้อาตมาก็ได้เทศน์เรื่องนี้นะเทศน์ไว้เทศน์ว่า ก็อาจจะมีส่วนอยู่ดอกว่าบ่ได้เฮ็ดไปมันจะตายไปอาจจะเป็นจังซั่นก็บ่จักนะเฮ็ดไปลองเบิ่งนั่นก็มัน อืมมิดไปนั่นก็มันดีขึ้นอย่างบ่ได้ก็เฮาดีใจว่าเฮ็ดให้พ่อให้แม่น่ะว่าว่าซั่นดอก แต่บ่แม่นแล้วไปเมื่อวานมาอีกเว้ยแม่มาว่าแม่บ่สวง แม่อายุหลายเก้าสิบปีนะเจ้าคุยกับพ่อไทยมา ก็คุยกับเรา โอ้ยตื่นแห้งแม่ตื่นแห้งว่าตายไปแล้วบ่ได้อีหยังไปนำเงินก็มีหลายเลยทองก็มีหลายอยู่ผู้ตายผู้ชาย จนได้มาเข้าฝันย่านเป็นกะโหลกที่แม่ก็ได้แม่ก็มีหลายอยู่เรื่องเฒ่าละเก้าสิบปี เลยมาหาหล่อทำบุญมาเนี่ย หล่อทำบุญเก่าวัดเนี่ยในบริเวณเฮานี่ล่ะไปวัดนั่นแน่วัดนี้แน่วัดอาตมาเป็นวัดที่ตะเดบ่นี่ ตั้งมาซื่อๆนะมาทำบุญเป็นหยังย่านตายป่าว่าซั่น <laughs> ย่านลูกเวทให้ว่าซั่น เออ จังซั่นก็มีได้อืมพูดจังซั่นก็ได้แต่ว่าเมื่อเก้าสิบปีแต่จักสิทันหรือบ่ทันแล้วมันหาไว้จักสิใส่หมดบ่ล่ะว่า แต่ว่าเฮานี่ก็ถือว่าเป็นผู้บ่ประมาทได้นี่นะ อืมเป็นผู้บ่ประมาทเรื่องหาอยู่หากินก็พอได้พอมีพอได้อยู่ได้กินนั่นล่ะ อ่าจงเฮงเฮาล่ะด้านจงเฮงเฮาล่ะเป็นเฒ่าแก่รวย <laughs> เป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยหาอยู่หากินนี่นั่น อืมแต่ว่าตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เป็นเขาเรียกเป็นทรัพย์ภายในเป็นอริยทรัพย์ที่ควรสะสมไว้นำนะปกติเฮาก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่าเฮ็ดพิเศษนะเฮ็ดอยู่สวนเฮาอยู่ไร่เฮา เป็นการเฮ็ดพิเศษได้ อ่าเราพอเราแม่เราพี่เราน้อง อ่าแล้วก็นิมนต์พระเจ้าประสงค์มาทั้งหมดเก้าองค์มันธรรมดาเลยเกือบบ่พอ เกือบบ่พอองค์นึงอยู่โรงพยาบาลวันนี้อาตมาเพิ่นมนต์ไปว่าเอาเก้าองค์พ่อบ่คนว่า อาตมาว่าจังเอาว่าว่าเนี่ยนะว่าแล้วเบิ่งก่อนว่า พอดีหมอก็ให้ออกมาไม่ไหมเลย สลองเลย <laughs> งานแรกเลยนี่ เออยังบ่สมบูรณ์ปานใดดอกองค์ที่เก่าอ่ะบ่สมบูรณ์ปานใด ก็ย้อนยังย้อนกรรมย้อนเวรให้กันน่ะเท่านั้นก็ได้ถ้าองค์ที่เก่านี่ก็ได้แต่ก่อนเป็นโยมก็ทำทำบาปไปแน่อยู่ที่คือ สมัยก่อนว่าเอาเผิงมาสันเป็นหมอฟังบ่โอ้ยเอาเผิง เผิงอยู่ไสหนูจักเบิดนะ เก่งเอาเผิงมาไปเผาเขาไปล่นเขาเขาล่นคืนซะว่า ล่นคืนก็ตาย อืมทางก็ได้ ล่นแล้ว อ่ายังบ่แล้วเนี่ยมันไปพารอบสองเดือนพาอีกกรรมกรรมนำท่านอาตมาคือคือเลย จังว่าเพิ่นออกมาเออไปฉลองงานให้เขาว่า มันเกือบบ่มีเลยเกือบบ่บ่เก่าเลยเก่าองค์นะ นี่ถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจนะ ใหญ่ใจกว้างเลย อ่า เป็นการทำบุญนะพาได้หลายหายากเลย เฮาเฮ็ดเนี่ยนะเพื่อหยังเพื่อเป็นการสะสมความดีใจอริยทรัพย์นี่เขาเรียกว่าเป็นนามธรรม อืมที่มีอยู่ในใจ มีอยู่ในใจ ทรัพย์แปลว่าสิ่งที่เกิดความปลื้มใจปิติใจ ทรัพย์ภายนอกคือกันเด้ มีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติได้หลายคันใจบ่ดีใจบ่ปลื้มบ่มีปิติปราโมทย์ในสิ่งที่มีก็ซ้ำคนทุกข์เด้ สมมติว่าเฒ่าแก่จงเฮงมีเงินได้หลายล้านอยู่ในธนาคารแต่ว่าใจบ่ดีเลย ใจบ่ดีเหี่ยวแห้งนอนก็บ่หลับกินก็บ่แซ่บ ก็ซ้ำว่าคนทุกข์เด้เพิ่นว่า ทรัพย์เหล่านั้นบ่ได้เกิดความปลื้มใจ แต่คันมีได้หลายใจดีนะคิดถึงก็เบิกบานร่าเริงมีน้อยคิดถึงก็เบิกบานร่าเริง นี่ก็คนรวยนะคนมีฐานะคนรวยแท้ อันนี้ก็ว่าทรัพย์แปลว่าเครื่องปลื้มใจ การที่เราทำบุญทำทานคือจังซี่คือกันนะเฮานำวัตถุสิ่งของทั้งหลาย บ่แม่นว่าอย่างเดียวสำนักครบสมบัติจากนะข้าวก็มีน้ำก็มี อาหารก็มีผ้าก็มีพร้อมเออให้ผ้าพร้อมให้แสงสว่างพร้อมหลอดไฟ เออให้แสงสว่างพร้อมบ่แม่นครบอยู่บ่นี่เนาะครบทุกอย่างเลยเด้นี่ เห็นไว้ตายไปก็สิบ่ได้มาเข้าฝันดอกกันไปเนี่ย <laughs> มันได้ครบเด้นั่นได้ครบ ผู้ให้ข้าวชื่อว่าให้กำลังผู้ให้ข้าวให้น้ำชื่อว่าให้กำลังผู้ให้ผ้าให้แพรชื่อว่าให้ผิวพรรณให้ความอบอุ่น ผู้ให้แสงสว่างชื่อว่าให้ดวงตา ผู้ยินดีในการฟังเทศน์ฟังธรรมชื่อว่าให้ปัญญามีปัญญาเลย ให้ชื่อว่าครบเลยทำบุญครบบ่ธรรมดาเลยแต่ว่า ข้อสำคัญให้คิดถึงฤดูเลยล่ะนั่นเธอมีอยู่บ่คิดถึงมันนั่นก็บ่มาหาเฮาเด้บุญก็ได้ บ่มีประโยชน์กับเฮาได้ทั้งคนเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไว้ทำดีไว้บ่ค่อยให้อารมณ์แห่งบุญอยู่กับเจ้าของไปคิดถึงแต่เรื่องบ่ดีบ่งาม ไปคิดถึงแต่เรื่องทุกข์เรื่องยากมันก็บ่มีโอกาสให้ให้ประโยชน์แก่เฮากันในบุญนี่ก็ได้ คือเฮามีเงินมีทองฝากไว้ได้หลายแต่บ่คิดถึงมันจักเทื่อนะ บ่คิดถึงมันจักเทื่อแล้วก็บ่เอามาใช้จักเทื่อก็ซ้ำว่าคนบ่มีคือกันเลยอันนี้บุญคือกัน เฮาเฮ็ดบุญอันใดไว้พยายามระลึกถึงนะบุญหน่อยบุญใหญ่บุญหยังก็ตาม คิดถึงจนเป็นอารมณ์คิดถึงฤดูคิดถึงบ่อยๆอย่าให้อารมณ์แห่งสิ่งบ่ดีเข้ามาแทรกแซงแห่งน่ะแห่งดีหลาย มันสิออกดอกออกผลมันว่าเฮ็ดบุญแล้วคิดถึงฤดู คิดถึงบ่อยๆนะจนเป็นอารมณ์ของผลล่ะพระเดชนั้นสิเบิกบานหลาเรื่องหลาย สำหรับคนมีอยู่มีกินอยู่ตลอดได้ก็มันเป็นวัตถุสิ่งของก็ได้ แต่ปัญหามันคือคนทั้งหลายตั้งแต่เฮ็ดบ่หลายเฮ็ดแบบบ่หลายนะบ่ค่อยได้เฮ็ด อืมได้คิดบ่ถึงมันมีแต่เรื่องเรื่องอื่นมามากบเกลื่อนอารมณ์มาเบิดนะแต่เรื่องมือแต่เรื่องมีแต่ความเศร้าความโศกมีแต่ความวุ่นวาย อันนี้มันบ่ดีปานใดเพิ่นจึงว่าให้มันเฮ็ดบ่อยๆเพื่อให้เป็นนิสัยเพื่อให้คิดถึงง่าย นั่งก็คิดถึงนอนก็คิดถึงไปไสคิดถึงแต่ความดีผู้จังซั่นชื่อว่ามีบุญล่ะว่ามีบุญรักษามีบุญคุ้มครอง เพิ่นจึงว่าสะสมไว้นำอริยทรัพย์ม่วนนี่นะเป็นเครื่องอาศัยของใจ มันเวลาผ่านไป ผ่านไปเมื่อเก็บไข้ได้ป่วยมาบัด คันเฮาบ่เคยเฮ็ดไว้เศร้าหมองได้ย้านนะย้านได้จากสิ่งเหล่านั้นไปย้านจากไปแล้วบ่มีที่พึ่งที่อาศัย เออโซใจหลายนั่นคือพ่อใหญ่ไทยเพิ่นว่าเขาถอนเขียวเพิ่นออก เขาเตือนนี่นั่นเขาเตือนว่าเฮาเฒ่าแล้ว <laughs> เขาถอนเขียวโอ้เก็บเขียวนะไข้พร้อมนะ มันเป็นการเตือนเฮาได้ว่าตอนนั้นเป็นสันเฮาคิดถึงหยังบัด ไปคิดถึงไห้ก็เป็นทุกข์ไปคิดถึงหน้าก็เป็นทุกข์ไปคิดถึงหลานถึงลูกก็เป็นทุกข์ได้ ห่วงเขาย่านเฮาบ่ได้อยู่นำเขาแต่คิดถึงบุญนี่โอ้ยใจเบิกบานหน้าเรื่องได้ อืมจังว่าเพิ่นไปนิมนต์มื้อนั้นอาตมานัดว่ามื้ออื่นเพิ่นว่ามื้ออื่นสิไปแต่ว่าพอดีมาเอิ้นคือสิฟ้าวแฮง <laughs> ก็สิอยากอยากเฮ็ดบุญแห้งว่าย่านลูกบ่ได้บุญไปเอิ้นพอดีพอพอดี เออมันธรรมดาเด้จังว่าเพิ่นให้สะสมไว้นำนะสะสมไว้นำเพื่อเป็นเครื่องอยู่ของใจเฮาน่ะแล้วก็คิดถึงบ่อยๆเด้ คิดถึงบ่อยๆนะมันเวลาผ่านไปก็ให้มันระลึกถึงอยู่เรื่อยๆนะมันมันสิเฮ็ดให้เกิดความเบิกบานร่าเริงใจ อันนี้ก็เราเป็นอริยทรัพย์หนึ่งคือมีศรัทธาสองมีการรักษากายวาจาใจ สามมีความละอายต่อความชั่วกลัวต่อบาปสี่มีการ เรียกว่า ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าห้าเป็นคนมีปัญญา มีปัญญาหูจักมองหูจักมองหูจักคิดในสิ่งต่างๆที่มีอยู่เป็นอยู่นะ ปัญญาในส่วนนี้เสียทั้งบ่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งไหนสิ่งใดเกินไปนะ ปัญญาในในลักษณะนี้คือหูจักมองหูจักคิดหูจักเรียกว่า เข้าใจในสิ่งต่างๆว่าบ่ควรยึดมั่นถือมั่นเป็นหยังเพราะว่า เขามีหยังเป็นหยังอยู่ก็ตามสิ่งเหล่านั้นเป็นของที่แปรเป็นของที่เปลี่ยนบ่เที่ยงบ่แน่นอนบ่ทุกสิ่งทุกอย่าง เอาเขาครับแม้แต่ร่างกายสังขารเฮาเองมันก็ยังบ่อยู่ตามปกติเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะ คือว่ามันบ่เที่ยงนั่นล่ะบ่เที่ยงบ่แล้วยังมีทุกข์นำมีมีทุกข์นำเด้ มีความทุกข์อยู่ในหันนำพอ แล้วก็เฮาบ่สามารถจะบังคับบัญชามันได้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน ภาษาธรรมเพิ่นว่าเห็นให้เห็นว่าเป็นอนิจจังคือบ่เที่ยงเห็นว่าเป็นทุกข์ บ่อยู่ซื่อๆเห็นว่าบังคับบัญชาบ่ได้อนิจจังทุกขังอนัตตานะผู้ใดมองในลักษณะนี้ เห็นในลักษณะนี้เนี่ยคนคนมีปัญญา เฮาสิบ่คอยยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดมีอยู่ก็รู้จักใช้มันรู้จักเอาประโยชน์จากมัน รู้จักว่ามันสิเป็นจังไดต่อไปทางหน้าอืมคือว่ามีปัญญาในลักษณะนี้ ที่บ่ค่อยทุกข์ค่อยเดือดร้อนนำหยังปานใดเป็นคนที่บ่ประมาทนะ แต่ว่าในมื้อนี้นะพวกเราทั้งหลายนะโดยเฉพาะผู้เป็นเจ้าภาพมีความดำริ ในการทำบุญขึ้นมาในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการสะสมซึ่งอริยทรัพย์ให้เกียรติตัวเองและให้พวกเราทั้งหลายมีโอกาสได้มาร่วมนำ มาสมอริยมาสะสมอริยทรัพย์ร่วมกันไปสิ่งเหล่านี้สิเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในจิตใจของเฮา เป็นวันเวลาผ่านไปผ่านไปร่างกายสังขารทรุดโทรมแต่ว่าคุณความดีหรือว่าทรัพย์ในส่วนนี้สิออกดอกออกผล เจริญงอกงามอยู่ในจิตใจของเฮานะ เป็นคนมีมีทรัพย์ภายในแล้วอยู่ไสก็อบอุ่นนะ ทรัพย์ภายในนี่เป็นสิ่งที่ไฟไหม้บ่ได้น้ำท่วมบ่ได้โจรลักเอาบ่ได้ไผมาปล้นเอาก็บ่ได้ เป็นของเฉพาะตัวติดอยู่ในใจของเฮานะ มื้อนี้ถือว่าเฮาได้มาสะสมไว้แล้ว อาตมาในฐานะเป็นประธานสงฆ์ก็ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันเฮ็ดกันทำขึ้นมาจนสำเร็จลุล่วงไปในมื้อนี้นะ ขอให้บุญกุศลในส่วนนี้จงปกปักรักษาพวกเราทั้งหลายให้เจริญรุ่งเรือง ในชีวิตในการงานทำมาหากินอันใดก็ให้ทะลุทะลวงไปสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเด้อต่อไปก็ต่อพรเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังขิปปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภารังอคัตเวปัสสนานัง อาเคพุเทปัสสนานังวิ นุตตเรมอาคัตเมปัสสนานัง อุปัสสเมสุเขมอาเคสังเค อานังทาทาทังอาคังบุญญังปวัตติ อาคังอายุจวันโนจายโสจิติสุขังพลัง อาคาสะทาตาเมธาวิอาคาธรรมสมาหิโต เอวะภูโตมนุโสวะอาคัปปโตภวตุสัพพมังคารัง อเทวตาสาภาพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สาพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สาพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติ ชยันโตโพธิยามุเลสักยานัง ทิวัตโนเอวังทวังวิจโย
โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุ โหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพระมจารีสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรปันตเต ปทักขิเน